กลับมากันกับแซ่บทูเดย์สดๆตรงนี้คุณผู้ชมค่ะวันแห่งความหวังด้วยวันนี้ทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะ
ครับผม นี
ช่วง่นี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขตอนนี้เพิ่งบ่ายสองสามสิบหกนาทีเชื่อว่าลอตเตอรี่ยังมีขายอยู่
ครับผม <laughs> เป็นความหวังที่แบบว่า อ่า ในช่วงเวลาสั้นๆแล้ว
เออ เผื่อจะมีโชคเอาลองฟังดูเป็นเรื่องแบบสั่นสะเทือนเหมือนกันนะ
ครับ
งูเหลือมกกไข่
อืม
แต่ไม่ใช่ไข่งูเหลือม
อ้าว
ไข่ไก่
งูเหลือมกกไก่ไข่
ไข่ไก่
ไข่ ไข่ไก่
ใช่คือฮือฮามากไปเจองูเหลือมนะคะนอนกกไข่ไก่อยู่ในเล้าไก่
อืม
ในหลังบ้านนายทหารค่ะคือเรื่องของเรื่องคือเจ้าตัวเนี้ยเขาไปเขมือบไก่ไปแล้ว
อ๋อ
เป็นไก่ชนด้วยนะ
อ้อ
นี่ไงดูโอ้ยขนลุกโอ้ยขนลุก
ๆโอ้โฮ
เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมคุณผู้ชมศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนะคะเขาได้รับแจ้งความค่ะคุณผู้ชมขอความช่วยเหลือจากพันจ่าเอกศักดิ์ชัยอายุ ห้าสิบห้า ปี พักอยู่บ้านเลขที่ แปดหนึ่งศูนย์ทับเก้าเจ็ดหนึ่ง โอ้โหทำไมบ้านพี่เยอะตัวเลขมากเลย
<laughs>
หมู่สองค่ะ
โอ้โฮ นี่นี่ให้มา หก ตัวเลยนะ
ใช่ค่ะตำบลสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะเขาบอกว่ามีงูขนาดใหญ่นะบุกเข้ามากินไก่ชนในเล้า
ครับ
เกิดเหตุเนี่ยเป็นเล้าไก่แล้วไก่เนี่ยนะมุงด้วยไม้แล้วก็ตะข่ายเหล็กค่ะ
ครับ
ในรังก็มีไข่ไก่ด้วยนะคะไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกเห็นงูเหลือมขนาดใหญ่
อืม
ยาวสามเมตร
โอ้โฮ
คงจะเข้ามาทางช่องหลังคาค่ะ
ครับ ๆ
กำลังอิ่มละกำลังนอนขดตัวกกไข่ไก่แทนแม่ไก่อยู่ในสภาพพุงกลางคือคงอิ่มอ่ะงูปกติเวลากินอิ่มเลื้อยไม่ค่อยไหว
เออ อาเขาก็จะอยู่อ่า
รอย่อย อยู่กับที่
อยู่ในบริเวณนั้น ๆ แหละ
แล้ว
บริเวณที่ทานเหยื่อเข้าไป
แล้วทรมานคนเลี้ยงไก่คือเป็นไก่ชน
อืม โอ้โฮ
แล้วบ้านเขาอยู่ชลบุรีด้วยนะไม่ใช่ไก่ชลบุรีอย่างเดียวนะเป็นไก่ชนที่มีมูลค่า
อ้อ
หลายพันบาทคุณผู้ชม
ครับ
เข้าไปก็อ้อมเอามือนะวิธีการจับเอามืออ้อมหลังหัวงูนะ
เออ
จับตะปบปุ๊บสำเร็จดึงออกมากะจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เออ ครับ
ดึงออกมาเห็นโอ้โหไข่ไก่เต็มรัง
เออ
แยกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มสี่ฟองหนึ่งกลุ่ม
ครับ
กลุ่มเจ็ดฟองหนึ่งกลุ่ม
โอ้
รวมทั้งสิ้นสิบสองฟอง
<chuckles> โอเค โอเค อ้อเออ
เลขเยอะ ไม่สงไม่ซื้ออะ
<chuckles> เออ มันมีหลายตัวเลขเหมือนกันนะ
ก็นับอะตั้งแต่แรกนะ
เออ
อายุห้าสิบห้าเจ้าของ
ครับ
บ้านเลขที่ แปดหนึ่งศูนย์ทับเก้าเจ็ดหนึ่ง
อา
หมู่สองงูเหลือมยาวสามเมตร
อา กกไข่ สอง
สองกลุ่ม
สองสอง กลุ่ม
เป็นกลุ่มหนึ่งสี่ฟองอีกกลุ่มเจ็ดฟองรวมสิบสองฟอง
ครับ เออ
อ่ะแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ ดวง <chuckles> <laughs> ไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ย
เออจังหวะนี้
ยังทันถ้า ลอตเตอรี่ยังทัน
เออ
เออลอตเตอรี่ถ้ามีขายเหลืออะแผงเหลือๆบางคนเนี่ยเดินมาจะหมดแล้วครับจะออกแล้วครับอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เออ นะฮะ แต่ว่าอ้าวก็เป็นที่จะบอกว่าแปลกใจก็แปลกใจนิดนึงว่าไปนอนกกไข่ทำไม แต่ว่าถ้ารู้จักธรรมชาติของงูก็อย่างที่คุณชมพู่บอก เวลาทานเหยื่อเข้าไปปุ๊บมันก็อิ่ม
อิ่ม ไปไหนไม่ไหว
ไปไหนไม่ไหว
แล้วก็ธรรมชาติของเจ้าหน้าที่พอจับได้ปุ๊บปล่อยคืนสู่ธรรมชาติปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมากินใหม่
อืม นะ เออ ชอบมากเลย ชอบมาก เพราะว่าที่บ้านก็เหมือนกัน พี่อปพลก็มาจับปุ๊บเสร็จแล้ว พี่แล้วเอาไปทำอะไรต่ออ่ะ อ๋อ ก็เดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับน้อง แล้วแล้วมันไม่กลับมาบ้านผมอีกเหรอพี่
เนี่ย เดี๋ยวมันไม่กลับมาบ้านเราเดี๋ยวมันก็ต้องไปไข่ไก่ไอ้ไข่เอาไว้แล้วมันก็มีลูกงัวไปอีกแล้วมันก็เลื้อยไปบ้านชาวบ้านอีก
ครับ เออ
โตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่
เออ
เฮ้ยแต่เราจะทำไงกับน้องก็ไม่ได้น้องก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เออ นะฮะอ่ะ
อืม
จบจากเรื่องของงูนะฮะ แต่ว่าเรื่องของงูเนี่ยมันมีเรื่องของไข่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไข่เหมือนกันนะฮะ ให้มาดูกันหน่อย คุณผู้ชมช่วยเข้ามาดูกันหน่อยว่าไข่นี้เนี่ยทำไมลักษณะมันถึงแปลกประหลาดขนาดนี้
มีตัวเลขเปล่า
ไม่ไม่
อ๋อไม่มีนะพอแล้วนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วอ่ะเป็นหนุ่มคนหนึ่งครับเขาไปซื้อไข่ไก่มาทำอาหารนะฮะแต่ว่าพอตอกออกมาเนี่ยไข่เนี่ยมันมีลักษณะที่แปลกออกไป
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกับรกน่ะ
อุ๊ย
เออแบบนี้เลย
อ่า
โอ้โห นี่ตอกออกมาเสร็จแล้วก็มีรกแบบนี้นะฮะผู้ใช้ Facebook ครับแชมป์รัชพลเขาโพสต์ภาพไข่ไก่หลังจากที่ตอกออกมา มันเหมือนมีรกติดอยู่นะฮะ ยาวเนี่ยประมาณห้าเซนติเมตรอ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีตัวเลขมี <laughs> ห้าเซนติเมตรจ้ะ แต่ไข่ขาวเนี่ยมีสภาพปกตินะครับ คุณรัชพลเนี่ยเขาเล่าว่าซื้อไข่มาทำอาหารขายนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ประมาณสิบแผง เมื่อวานนี้ก็จะทอดไข่ทำเมนูข้าวกะเพราไข่ดาว พอตอนต่อไข่ลงกระทะก็อย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ไข่ก็มีลักษณะคล้ายกับลูกออสนะครับ แต่ว่ามีขนาดใหญ่เท่านิ้วมือ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน เพิ่งเจอใบนี้เป็นใบแรกนะฮะ ในแผงที่เหลือก็เป็นไข่ปกติหมดเลย หลังจากที่ผูกเผยแพร่ออกไปโพสต์ลงไปเนี่ยนะฮะ ก็มีคนมาให้ความรู้ไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์เจตหรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
<laughs> นะฮะ จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเป็นโครงสร้างของไข่ที่เรียกว่าคาลาเซนะฮะ หรือว่าคาลาซี่นะฮะ หรือว่าขั้วยึดไข่แดง อ้าว เป็นอาจารย์เจต
อ้าวอาจารย์เจต
<laughs> เป็นอาจารย์เจตจริงๆด้วย
กะกะว่าไม่ใช่กะว่าอาจารย์ได้พักบ้าง
เออ แต่อาจารย์ก็มาจริงๆครับผมนะฮะ
อ๋อ อาจารย์ให้ความรู้ทุกคนอืม
มันเป็นขั้วยึดไข่แดงครับ มันไม่ได้อันตรายต่อการบริโภค แต่ว่าถ้าจะรับประทานก็ควรจะทำให้สุกซะก่อน แต่เชื่อว่าคุณคุณรัชพลเนี่ยเขาทำอาหารขายไง คือถ้าทอดแล้วไปให้ลูกค้ากิน ผมคิดว่าอาจจะกระทบ ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าพี่พี่เสิร์ฟอะไรมาครับเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้เราเห็นเป็นแยกไข่ขาวกับไข่แดงแต่พอเราตีล่ะตีให้มันกลายเป็นไข่เจียวอะ
เออ
เราก็ไม่รู้เวลาทอดออกมามันอาจจะไม่เห็นถ้าทอดเป็นไข่เจียวนะ
เออเออ ถ้าเป็นไข่เจียว
แต่ถ้าถามคุณอาจารย์เจบอกว่าทำให้สุกซะก่อนแล้วค่อยกินแต่ถ้าคุณตอกมาเห็นอย่างนี้คุณจะกินต่อหรือไม่
ผมเหรอ
เออ
ไม่
ก็ไม่เหมือนกัน
เออ
เราจะคิดอีกแบบคุณผู้ชมคิดเหมือนพวกเราไหมคุณผู้ชมเราจะไม่คิดว่าเป็นคั่วไข่แดงอะไรทั้งนั้นเราจะคิดว่าไข่ตัวนี้พร้อมที่จะเป็นลูกเจี๊ยบในอนาคต
ครับ เออ
เขาต้องเป็นไข่เป็น
แล้วมันเป็นผัดกะเพราไข่ดาวมันไม่ใช่ขัดผัดกะเพราไข่คนถ้ามันเป็นไข่คนเรายังเข้าใจได้ไข่คนแบบตัวที่มันเป็นตัวอ่อนแล้วอะ
อืม เอ่ออันนั้นไข่ข้าว
ไข่ข้าวเออไข่ข้าวอ่าไข่ข้าวไข่คนน่ะเออแบบนั้นอ่ะ
อืมไข่ข้าว ไข่ไข่ไข่มันจะมีสองแบบไข่ทรงเครื่องจะไม่ใช่ไข่ข้าวไข่ทรงเครื่องคือไข่ที่เขาเจาะรูแล้วเอามาปรุงรสด้านนอกแล้วใส่เข้าไปเพื่อปิ้งย่างให้มันสุกมันจะเป็นรสชาติแต่ไข่ข้าวคือไข่ที่มันมีตัวอ่อน
ครับ อ่า อ๋ออ่าอ่า ตัวอ่อนแล้ว
อ่า
อ่าแบบนั้น
คนละแบบกัน
นะฮะโอ้ยแต่ว่าเอาอย่างนี้จริงๆถึงบอกว่าทานได้ก็
เฮ้ยแต่
มันก็วิววิวเหมือนกันนะ
เหมือนเลขเจ็ดเหมือนกันนะเมื่อกี้
อ่า คุณชมพู่
วันนี้สมองมีตัวเลขคุณผู้ชม
<laughs> วันนี้ เลขเยอะมากเลยนะ
เยอะมากไม่ไหวแล้ว
ข่าวเรา
ใช่ใช่ใช่แต่หลังๆเจอข่าวเรื่องไข่ไก่บ่อยเหมือนกันนะที่มีคนมาแชร์บ่อยๆว่าไข่เดี๋ยวนี้มันเป็นไข่ไก่แท้ๆอ่ะแต่ด้วยอากาศที่มันเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ไม่รู้บางคนนะซื้อไข่มาเป็นแผงอ่ะเอาไว้ในบ้านออกไปเที่ยวสองวันกลับมามีลูกเจี๊ยบ
เออ ครับ อืม อืมอืม อ่า ฟักเป็นตัว
มีลูกเจี๊ยบฟักครับ
เออ
แผงไข่เฉยอะคุณผู้ชมมัน่เกิดอะไรขึ้นอ่ะคนเอามาขายไม่รู้ว่านี่เป็นไข่เป็นเป็นลูกเจี๊ยบหรืออากาศที่มันร้อนมันอบจนได้เต็มที่ทำให้เชื้อมันได้กลายฟักได้เป็นไข่ลูกเจี๊ยบ
ใช ใช่ เออ
เจอบ่อยนะ
งงเหมือนกันเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีการตรวจก่อนนะเพราะว่าผมเคยลองผมที่บ้านเมื่อก่อนเคยเลี้ยงห่านเขาก็จะมีการตรวจว่า
อ่ะเหรอ
ไอตัว เอมบริโอ ของตัวไข่เนี่ยหรือว่าไอตัวที่มันจะทำให้ไข่เจริญเติบโตเนี่ย
อ่ะฮะ
มันมีหรือเปล่าคือถ้าไม่มีเขาถึงจะขายคือถ้ามีเนี่ยก็จะต้องถูกคัดแยกออกไปเป็นไก่เลี้ยงเพราะว่าไก่เหล่านี้เนี่ยไอไข่เหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถเจริญเติบโตได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อเออเออใช่เคยได้ยินแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะฟังข่าวกันแล้วไปเที่ยวกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
อ่า ครับผม ครับ
มีกิจกรรมค่ะเอาใจสายเที่ยวสายดนตรีแล้วก็สายปาร์ตี้ด้วยนะคะมาฝากกันค่ะทางทททนะคะแล้วก็ Vespa Thailand ชวนไปร่วมสนุกกันค่ะกับงาน Southern Bridge Fest นะคะความสุขแดนใต้จังหวัดชุมพรแล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะเป็นการสร้างกระแสคุณผู้ชมค่ะในการเดินทางท่องเที่ยวตามเส้นทางสุดฟินกับพาหนะคู่ใจไปในเส้นทางใต้ค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือกันค่ะกับทาง Vespa Thailand มีการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรม Southern Bridge Fest นะคะความสุขแดนใต้โดยนางสาวสมฤดีจิตจงรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาบอกถึงความพิเศษของกิจกรรมนี้นะคะว่ากิจกรรม Southern Bridge Fest เนี่ยนะคะเป็นความสุขแดนใต้จะช่วยกระตุ้นและเกิดการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงสู่เมืองน่าเที่ยวภาคใต้ค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง Green Season ในพื้นที่ฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะคุณผู้ชม
นี่งานเนี่ยนะฮะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนะฮะที่หาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรและ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนณถนนคนเดินชายเลขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ ภายในงานเนี่ยนะฮะจะมีการนำเสนอเสน่ห์ไทยแดนใต้ครับการออกร้านอัตลักษณ์ท้องถิ่นอาหารถิ่นสุดร้อยนะฮะต้องใช้คำว่าสุดร้อยนะ
ค่ะ
มากมายเลยนะครับพร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปมีงานคราฟต์สุดเก๋แล้วก็คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอย่างซานิวง Yesterday Pure The Voice นะฮะที่จังหวัดชุมพรแล้วก็วงโลโมโซนิกแล้วก็หนิง The Voice ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและภายในงานนะครับยังมีการแนะนำสี่เส้นทางชวนเที่ยวใต้พร้อมพาหนะคู่ใจได้แก่เส้นทางรักเขาฝั่งทรายจังหวัดระนองชุมพรอาหารรสใต้จังหวัดตรังเส้นทางศรัทธาจตุธรรมธาตุแดนใต้จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพัทลุงนครศรีธรรมราชและเส้นทางพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้จังหวัดปัตตานีสมาชิกเวสป้านะฮะในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยเขาก็จะเดินทางมาร่วมงานนะฮะแล้วก็นำเวสป้าคู่ใจมาให้คนรักเวสป้าได้ชื่นชมด้วยซึ่งในงานแถลงข่าวเนี่ยมีสามพรีเซนเตอร์ของเวสป้าได้แก่พี่พุทธาเรเน่พี่เลียวพุทธคุณต้าบาร์บี้และพี่เรแมคโดนัลล์มาร่วมแชร์ความประทับใจและมิตรภาพประสบการณ์ที่ได้จากการขับขี่เวสป้าเที่ยวภาคใต้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถเวสป้าคู่ใจของสมาชิกเวสป้าไทยแลนด์กว่า
แน่
ห้าสิบ คันมาโชว์ในงานแถลงข่าวด้วย
ไปปักหมุดที่ชุมพรและนครศรีธรรมราช โดยการจัดงานของเราเรามุ่งเน้นของเรื่องของความสุขที่จะเกิดขึ้นเมื่อเดินทางถึงภาคใต้ นอกจากความสุขที่เราจะได้สัมผัสกับดนตรีนักร้องนะคะ ความสนุกสนานแล้วเนี่ยยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารต่างๆ โดยเฉพาะอาหารของพื้นถิ่น แต่ที่สำคัญค่ะ เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรม ดี ไอ วาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความแตกต่างกันทั้งที่ชุมพรและนครศรีธรรมราช แหล่งท่องเที่ยวภาคใต้ทั้งชุมพรและนครศรีธรรมราชมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน จะมีทะเลหมอกสวยๆ มีน้ำทะเลใสๆรองรับท่านค่ะ สุขทันทีที่เที่ยวหน้าฝนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ
ดีใจ้นะคะว่าปีนี้ทททเนี่ยกระตุ้นการท่องเที่ยวหลาย ๆ ส่วนเลยนะคะส่วนนี้งานนี้ก็คือทางภาคใต้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ขี่เวสป้า เวสป้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่คลาสสิกมากนะคุณผู้ชมนะคะ
อาใช่
ซึ่งงาน Southern Breeze Fest นะคะ ความสุขแดนใต้เนี่ยจะจัดขึ้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ณ หาดทุ่งวัวแล่น จังหวัดชุมพร และวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะคะ ณ ถนนคนเดินชายเลขนอมค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่
ไปเที่ยวกันเยอะ ๆ นะคะ งานนี้สุขทันทีที่เที่ยวใต้แน่นอน จะบอกว่าผู้มีโอกาสได้เป็นพิธีกรงานเฟสขนอมอ่ะ
ครับๆอาๆ
สองปี สามปีติด สวยมาก ทะเลขนอมคือใสมากแล้วที่พัก
อืม แล้วเงียบด้วย
ที่พักดีๆ หลายที่เลยมีพูลวิลล่ามีอะไรเงี้ยแล้วไปดูคอนเสิร์ตกันและงานนี้ก็ไปขี่เวสป้าเที่ยวกันทั้งชุมพรแล้วก็ขนอมเลยนะคะ
ครับ อื ม โอ้โฮ ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ ช่วงหน้ามีน้องมาเยี่ยมเยี่ยมโรงเรียน เด็กๆ เจอกรี๊ดใหญ่เลย น้องอะไรเดี๋ยวไปดูค่ะ
นี่ ครับ